สวัสดีแม่ๆทุกๆท่าน พบกับรัญญาพายิ้ม ช่วงศิลปินคนดังบันเทิง สำหรับคลิปนี้จะมาแจ้งคิวงาน ลิเกน้องนุ่นเนตรชนก ประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันที่หนึ่ง งานบ้านพี่เล็ก ร้านค้าผลไม้ ตำบลท่านัด อำเภอดำเนินสะดวก จังหวัดราชบุรี วันที่สอง วัดศรีจุฬามณี ตำบลน้ำตาล อำเภออินบุรี จังหวัดสิงห์บุรี วันที่สาม บ้านบึงไทย ตำบลท่าลาดขาว อำเภอโชคชัย จังหวัดนครราชสีมา วันที่สี่ วัดศรีชมพู แขวงคลองสิบ เขตหนองจอก กรุงเทพมหานคร วันที่ห้า หอครูฤกษ์ดีเทวนิมิตร อำเภอเสนา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา วันที่หก บ้านเลขที่ ห้าสิบสามทับหนึ่ง หมู่สาม ตำบลดอนตะโก อำเภอเมือง จังหวัดราชบุรี วันที่เจ็ดและวันที่แปด วัดสังกัดรัตนาคีรี อำเภอเมือง จังหวัดอุทัยธานี วันที่เก้า วัดไล ตำบลเขาสมอคอน อำเภอท่าวุ้ง จังหวัดลพบุรี วันที่สิบ วัดเขาแก้วธรรมาราม อำเภอวิหารแดง จังหวัดสระบุรี วันที่สิบเอ็ด วัดโพประสิทธิ์ ตำบลบ้านนา อำเภอมหาราช จังหวัดพระนครศรีอยุธยา วันที่สิบสอง วัดปากคลอง ตำบลบางคู อำเภอท่าวุ้ง จังหวัดลพบุรี วันที่สิบสาม วัดไผ่โรงงัว อำเภอสองพี่น้อง จังหวัดสุพรรณบุรี วันที่สิบสี่ หมู่บ้านกลางดง ตำบลกลางดง อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา วันที่สิบห้า วัดท่าเสา อำเภอกำแพงเพชร จังหวัดนครปฐม วันที่สิบหก วัดกำแพงใต้ ตำบลบ้านสิงห์ อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี วันที่สิบเจ็ด วัดปราสาท อำเภอเมือง จังหวัดนนทบุรี วันที่สิบแปด วัดดงหมี ตำบลบ้านลำ อำเภอวิหารแดง จังหวัดสระบุรี วันที่สิบเก้า บ้านเลขที่ห้า หมู่สาม ตำบลคลองสี่ อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี วันที่ยี่สิบ ซ้อมคอนเสิร์ต วันที่ยี่สิบเอ็ด คอนเสิร์ตบารมีโชว์ นาวาติดลมรังสิต วันที่ยี่สิบสอง วัดคลองเคียน ตำบลท่าซุง อำเภอเมือง จังหวัดอุทัยธานี วันที่ยี่สิบสาม วันซ้อม งานคืนสู่เหย้า ศรรักเพชรวิเชียร อี พี สาม กาลครั้งหนึ่ง บ้านเพชรวิเชียร วันที่ยี่สิบสี่ งานวันแสดงจริง อี พี สาม กาลครั้งหนึ่ง บ้านเพชรวิเชียร วันที่ยี่สิบห้า วัดองครักษ์ ธรรมปัญญา อำเภอองครักษ์ จังหวัดนครนายก วันที่ ยี่สิบหก วัดหนองมะค่า ตำบลห้วยขุนราม อำเภอพัฒนานิคม จังหวัดลพบุรี วันที่ ยี่สิบเจ็ด โรงงานยุลาวัลย์จำกัด อำเภอป่าโมก จังหวัดอ่างทอง วันที่ ยี่สิบเก้า วัดโพเทพนิมิตร อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดนครราชสีมา วันที่ สามสิบ บ้านทรัพย์เจริญ อำเภอหนองบุญมาก จังหวัดนครราชสีมา วันที่ สามสิบเอ็ด หาดเพชรรีสอร์ท ตำบลปึกเตียน อำเภอท่ายาง จังหวัดเพชรบุรี แม่ๆอยู่ใกล้หรือสะดวกที่ไหน อย่าลืมไปส่งกำลังใจและมาลัยรักให้น้องนุ่นกันเยอะๆนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ ขอให้มีความสุขกับการชมลิเกน้องนุ่นเนตรชนกกันนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับรัญญาพายิ้มด้วยนะคะ ขอให้แม่ๆทุกท่านเดินทางปลอดภัย สวัสดีค่ะ